ไปทุกคน <laughs> ไปดูรอบสอง ขณะนี้ก็น่าจะเวลาประมาณสี่ทุ่ม แต่รอบนี้จะเอามอไซค์ไปแล้ว <laughs> ไม่อยากเดิน กางเกงบาดขา เหนื่อยด้วย ไป let's go
รู้
หลังแรกก็ฟาวแล้ว <laughs> ข้างก่อนติดข้างนี้เหยื่อหมด
เขาไม่มีอะไรที่
ไม่รู้เหมือนกัน หลังต่อไป เป็นไง นี่ก็ไปเอาสิ เฮ้ย แต้มแรกมากบมาก่อน ตุยปด นี่ถ้าเรามาดูชายน้อยตายนะเนี่ยที่เนี่ย
ใจ
กินจนเบ็ดฟันหมดเนี่ย ลึกด้วยเนี่ย ปดได้ไหม เพิ่งได้ตัวเดียว ต้องซะ <laughs> ติดไหม จัดไปมาอีกหนึ่งแต้มบาท นี่หลังที่คันฮักนี่ ตัวตัวมั้งนะมายกมา เออตัวใช้ได้ ที่ข้างก่อนคันมันฮักนะ
ฮักเลย
อืมมันถอนคันคันฮักไป ข้างนี้จัดได้หนึ่งแต้ม อ่ะตุ้ยจัดการ อันนี้มา ไปนี่สวย สรุปในสระรอบนี้เราได้แค่สองตัว <laughs> หน่อยก็รอบก่อน ไป ดูนี่นาต่อ ติดติด ติดเด้อ
น่ะติดเนอะ
โอ้โห ตัวปลา หลังจากเดินมาพักนึง ได้อีกหนึ่งตัว หนึ่งแต้ม ตัวน่ารักแท้ รอบสองนี่ปลาไม่ค่อยติดเลย มันดึกแล้วด้วย สี่ทุ่มกับห้าทุ่มนั้น เราหาเหยื่อไม่ได้นะ ตอนแรกเราจะมาลงมาดูตอนประมาณสามทุ่ม <laughs> ไปต่อ ไปต่อ หลังในคลอง ได้ยินต้ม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 ต้องติด นี่ไง เด้อ เฮ้ย หลังนี้ผมปักไว้ในคลอง ตัวตัวที่สองแล้วเด้อตัวตัวเนี้ย รอบแรกก็ติด รอบนี้ก็ติด ตัวดีด้วย จัดไปอีกหนึ่งแต้ม หลังนี้มีรุ่น ขอให้ได้อีกสักตัวสองตัวดิ ก่อนกลับ ไม่ต้องเด็ดดอกดึงเลยเดี๋ยวมันดิ้นรุด เออ นั่นเลย อ่าได้อีกหนึ่ง ขึ้นมา โอ๊ย ไป หลังสุดท้าย อ้าว นี่ก็ติด เอ้ย นี่ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ตุ้ยมาปลด มาปลดด้วยฮะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้เดี๋ยว หลังนี้ผมปักไว้ มีรุ่น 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 เบ็ดจม เบ็ดจมครับ เบ็ดจมครับ อ่า สวย หนึ่งแต้ม <laughs> สามหลังสุดท้ายนี่ติดหมดเลยตัว สวยสวย ย้อนกลับมา เหมือนจะติดตรงนี้อีกหลัง ไปตุ้ยจัดการ ยกดูดิ
โอ้โห
ตัวตัวเด้อ เออก็ได้อยู่ จับหัวมันเลยนะ จับหัวปลาเลยนะ ครับ จัดไปหนึ่งแต้ม <laughs> โอ้ยหลังนี้ของตุ้ยก็มานะเนี่ยใต้ต้นยอเนี่ย ตัวที่สามแล้วเหมือนกันนี่ ปาด ตัวที่สามแล้วครับหลังนี้
เออใคร
<laughs> สรุปปลารอบสอง
มาตรงไหนวะล่ะ
ตรงนู้นเหรอเหินกงอ่ะอ่ะมาดูดิ ในถุงอ่ะ รอบสอง ได้ไหม โอ้ยก็ยังพอได้อยู่นะ น่าจะเป็นซิปอยู่นี่
สิบกว่าแหละ
อาจจะน้อยกว่าไอ้รอบที่แล้ว
ยัง
<laughs> ไปกลับไปนับกัน
ยังอ่ะ
อ่ะทุกคน มานับปลากัน ให้ตุ้ยโซโล่นับ
โอ้เจ๊ เจ๊
หนึ่งอ่ะ รอบสองครับหนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาปลานี่ แปด หมดแล้ว เก้า สิบ เฮ้ยได้ถึงสิบตัวเหมือนกันเว้ยตอนแรกว่าไม่ถึงนะนี่ สิบเอ็ด หมด
หมดไปดิ
รอบสองได้สิบเอ็ดตัวโอ้ก็ถือว่าได้อยู่นะ อ่ะสำหรับคืนนี้น่าจะพอแล้วล่ะ นี่ก็ ห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนละ
ไปแล้ว
เดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อนครับ โอเคเจอกันใหม่ตอนเช้าติดตามตอนต่อไปครับ
ก็แบบก็มั่ว
อ่าสวัสดีตอนเช้าเจอกันอีกทีตอนเช้าแล้ว ตอนนี้ก็มากูเบ็ด
อ้าวเราจบไปหรอก
เช้าแล้ว โอ้อากาศดีมากครับ ประมาณยี่สิบองศา หนาวอยู่ เดี๋ยวเรามาเก็บเบ็ดครับมาดูว่าตอนเช้าจะได้อีกสักกี่ตัว ไป นู่นนะผมเห็นกระโดดตรงนู้นอยู่ตัวนึงละ
พูดพูดตลอด
โอเคไปดูกันครับ หลังหน้าติดครับหลังหน้าติด ผ่านตุ้ยบอกว่าติด เอาเบ็ดมา หลังนั้นไม่เอาแล้วที่ขาดอะ
เอาเอาไป
นี่ครับกำลังดิ้นเลย แต้มที่สองของสะ จัดไป มีแต่ไส้นี่เลยปลาครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเกี่ยวเบ็ดนะครับปลาธรรมชาติเลย ไปหลังต่อไป เมื่อกี้อาตุยบอกตรงนี้ติดอีกตัวนึงนี่ครับตอนติดติดกันเลยครับ ยกขึ้นมา ป๊อดนี่ครับ
ความมันคิด
แต้มที่สาม
นี่
<laughs>
ความน่าที่เราคิดเนี่ย
ไปดูในนากันต่อครับที่ปักไว้ในนา บรรยากาศดีมากครับ มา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 
นู่น
นู่นก่อน นี่ครับ รอยรถเขียวเมื่อคืนที่ผมบอก จัดไปอีกน่าจะสองแต้มครับติดสองหลังเลย เออ ใช่ไหมนี่แต้มแรกครับ เนี่ยรอยรถเกี่ยวแบบนี้ครับถ้าเจอ
อืมมันก็อยู่เนอะ
หรือ เห็นน้ำมันท่วมนาอยู่ปักเลยครับเปอร์เซ็นต์ติดยังไงก็ติดครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมให้เลย อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือปูกินเหยื่อ <laughs> กับลูกกบตายไม่ติด นู่นครับนู่นอีกหลังนึง นู่นก็ติดอยู่โยกอยู่ครับ อ่าน่าจะหมานอยู่นะครับรอบเช้า เดี๋ยวให้ ผานตุ้ย จัดการครับ ไปตุ้ยไปเลยจะไม่ลงไปอ่ะเพราะว่าใส่รองเท้าแตะมารอบนี้ เดี๋ยวให้ผานตุ้ยลงดูนี่นะ แต้มที่สองตายไปแล้วครับลืมนานดู แต่ผมเห็นตรงนี้นะครับติดแล้วดิ้นอยู่เมื่อกี้ หนึ่งหลัง ของอาตุ้ยนะครับใต้ต้นใต้ต้นยอต้นเดิมเมื่อคืนได้สามตัวนะครับ ดูสองรอบได้สามตัว รอบนี้ตอนเช้าก็ได้ตัว หมานครับหลังนี้ขายต่อได้ครับ นู่นนู่นก็ได้อีกหนึ่งครับไหนชูด้วยตุ้ย อันนั้นปลาหรือปลาปลาแกมหรือปลากระซิวนะ <laughs> ตัวนิดนึง สวยงามครับสวยงาม น้ำมันกำลังจะแห้งครับมันไหลลงจาก ในนาเขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วครับตอนนี้น้ำมันกำลังไหลลงคลอง ปลามันก็เลยวิ่งขึ้นไปบนนาเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นต่อครับ พานตุ้ยบอกว่าติดอีกแล้วครับ อ้าวโชว์ ตัวโตไหม นั่นครับตัวดีมากตัวนี้ ใช้ได้เลย บ้าหมานจังเนาะ นู่นนะเมื่อกี้ปลดหลังตรงนั้นครับ ตุ้ยบอกตรงนั้นติดอีกแล้ว ยกขึ้นมาโชว์ ตัวโตนะ ดินแล้วครับดินแล้วครับดินแล้วครับ <laughs> อ่า ตัวมันก็ไม่น่าเกลียดครับ ใส่ลูกปลาซ่อน <laughs> หลังต่อไปครับหลังต่อไปเมื่อกี้ตุ๊อาตุ้ยปลดตรงเนี้ยสองหลังติด เห็นบอกตรงนั้นติดอีกแล้วครับ เอาชู <laughs> ตายไหม ตายครับติดอีกหนึ่งแต้มไหนดูดิ โอเค <laughs> โอ้ตรงนู้นว่าติดอีกแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นก่อนครับ ครับตื่นมาเมื่อกี้ตุ้ยบอกว่าติดอีกแล้วตาย ไม่เป็นไรตายเนี่ยปลดง่าย ดึงฟุ้ยเลย ที่ตายปลดง่าย จัดไปอีกหนึ่งครับ เออตอนเช้าตัวปลาไซปลา ดูดีกว่าตอนกลางคืนหน่อยไอ้รอบสองตัว นิดเดียวเอง
อืมเดี๋ยวลังตรงนี้เด้
นู่นนู่นนู่นตุ้ยบอกว่าหลังหน้าจม ไปดูกัน ไม่น่าอยู่ นิ่งนิ่งแต่เมื่อกี้ก็นิ่ง นิ่งเกิน ลวงไปเลย ไม่มีตัวครับ หลุด ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับหลังนี้
ทีเดียว
ดิ้นอยู่ครับ จัดไปอีกหนึ่งแต้ม <laughs> หลังนี้ ไม่ติด เห็นจมอยู่นึกว่าติด นี่ครับเบ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะยังใช้ดีอยู่ รับประกันคุณภาพครับ สั่งซื้อได้ คนเราอยู่นี่เนี่ยคนทำครับ <laughs>
โทรศัพท์ก็บานเนาะ
โอเค เมื่อกี้ปลดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ได้ตรงนี้หนึ่งตัว เฮียตุ้ยเห็นตรงนี้ติดอีกตัวครับโอ้ยตัวนี้ตัวดี สวยงามครับแล้วเมื่อกี้ผมเห็นได้ยินได้คลองหลังที่ผมขยับมาเมื่อคืนปักเมื่อคืนครับ นี่ครับ จัดไปอีกหนึ่ง โอ้ยน้ำ ติดอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ นี่ครับอีกหนึ่งแต้ม ปาดมันมานครับมันมาน ตุ้ยบอกปลดปลาจนเจ็บมือเลยครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยววันหลังเอาครีมปลดปลามาให้ วันนี้ไม่ได้เอาครีมมาปลดยากนะตัวไหนกินลึกเดิน ปลดยากมากเลย เดี๋ยววันนี้กลับบ้าน เอาครีมมา
อย่า
โอเคหลังนานูนก็เหมือนจะติดครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนะให้ตุ้ยปลดตรงนี้ก่อน ไหนไหนดูดิ
ของที่ติดขึ้นเนอะ
อุ้ยได้หลายตัวอยู่ครับ
อืมยังยังยัง
อันนี้อันนี้ออกเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูต่อ
โอเค
ตุ้ยบอกคันจมครับ ดึงขึ้นมาอาด
ตาย
โอ้โห ปลามันกินตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมันตายจนหอยจนปูกินหมดแล้วครับ <laughs> เสียดายเสียดายตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่นี่ หลังสุดท้าย ฮะ เปล่า หมดครับปิดฉาก ปักเบ็ดขืนนึง น่าจะได้หลายตัวอยู่เดี๋ยวเอากลับไปนับ หมดแล้วนะครับ นี่คือสภาพ ที่เรามาปัก
มันมุนกับมันหนาเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยววันอื่นเราจะลองลงไปปักกันข้างล่างนู่นครับ
เราเรียกเข้ากันไหมล่ะ
กับตรงนู้นปลาผักบุ้งข้างล่างนู่นครับน้ำมัน
เราเอาละ
เมื่อคืนลองเดินดูปลามันงับดีมาก เดี๋ยวจะลองมาปักใหม่ วันนี้ปิด ได้หลายตัวอยู่ครับ ไป กลับที่พัก
เอาแล้วเจ๊
เรียบร้อยรอบเช้า เดี๋ยวให้ตุ้ยนับ
อือหือ นับภาษาอะไรน่ะ
โหตะคืนก็นับพักเลยวะ
เดี๋ยว
ตุ้ยตุ้ย หนึ่ง
อืม
หนึ่งละตาย สองมาตัวนี้ตัวดี เอาปลาหายแก้ว
อนุรักษ์ยับเอาขยงไปออกดู
สาม สี่ ห้า วิ่งกลับไปไหน ออกมาเนี่ยหก เจ็ด เกินหกคนเนี่ยเกินหกคนเนี่ย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอยู่ตรงปลาไม่น่าเจ็ด สาม สิบสี่ห้า สิบห้า สิบห้าตัวสิบหกทั้งตัวที่ปูกิน เหลือน้อยนึงตัวนี้ไม่เอา <laughs> เรียบร้อยปิดตำนานตุ้ยคืนนึง
เนี่ยจับจับสายไว้
สิบสิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้สิบหก
หก
สิบหกบวกสามสี่ สี่สิบห้าสิบตัวอ่า
แล้วไอ้สามตัว
ไปเดี๋ยวเอากลับบ้าน เจอกันใหม่ อี พี หน้า เรียบร้อยส่งป้าถึงบ้านไหนดูดิ ยกดินี่ครับปลา ห้าสิบกว่าตัวแค่ตัวมันเล็ก ส่งปลาถึงบ้าน แผนกแปรรูปปลา อาเมะ <laughs> ปลาที่ได้มา แก้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปจนจบทั้งสอง อี พี กับคลิปปักเบ็ดของพานตุ้ยนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพจกันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ